การที่เราเจอปัญหาหนักๆเข้ามาในชีวิตบางครั้งนะคะมันก็ทำให้เราท้อและไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ไม่อยากตื่น ขึ้นมาทำอะไรเลยไม่อยากกินข้าวไม่อยากไปเที่ยวไหนไม่อยากเจอใคร อยากจะนอน อย่างเดียวแล้วก็ อยากจะเดินลงไปในทะเลให้มันหายไป ให้ไม่มีชีวิตอยู่ทำยังไงก็ได้นะคะ แต่นั่นมันก็เป็นแค่ความคิดชั่ววูบเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมากประมาณ3 เดือนกว่าๆนะคะก็คิดถึงทุกคนมากๆนะคะแล้วก็ พยายามที่จะมีชีวิตอยู่ให้ได้นะคะสู้ต่อไปนะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาเหมือนกับตัวเรานะคะเราก็จะมาสู้ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน วันนี้ก็มาเปิดร้านเหมือนเคยนะคะตอนเช้าๆนะ ก็เก็บร้านทำความสะอาดเพื่อที่จะเปิดร้านนะคะ พวกเราก็จะช่วยกันทำนะที่ร้านช่วยกัน ทำงานบ้าน ทำความสะอาดร้านเพื่อที่จะเปิดร้านนะคะภาพตอนแรกที่ทุกคนเห็นนะคะก็เป็นภาพการป่วยนะคะซึ่งดิฉันไปอยู่ที่อิหร่านมานาน ก็เลยพอกลับมาไทยค่อนข้างที่จะหายารักษายากนะเพราะว่าอิหร่านเขาจะใช้ยาแรงนะคะ ก็จะเกิดการ overdose over ยาที่แรงเกินไปพอกลับมาเมืองไทยก็จะรักษาไม่หายนะดิฉันก็เลยไปหาหมอนะหมดประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะทุกคน ต้องไปพ่นยาอยู่3 รอบนะคะแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อนะนี่เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดานะคะทุกคนเพราะว่าไปอยู่อิหร่านได้รับยาแรง พอมาอยู่เมืองไทยก็จะ ปรับตัวนิดนึงนะคะตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า คนต่างจังหวัดนะคะที่อยู่พัทยาสามารถไปหาหมอแล้วก็สามารถย้าย บัตรทอง30 บาทนะที่ คลินิกได้เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีถ้าใครสนใจก็ทักมาในข้อความนะเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าไปทำบัตรทองที่ไหนนะคะทุกคน ท้ายที่สุดแล้วดิฉันก็มานั่งถามตัวเองว่ามีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมนะคะ ก็ไหนๆมันก็อยู่มา40 กว่าปีแล้วอะทุกคน มันก็ต้องอยู่ต่อไปถ้าจะตายก็น่าจะตายไปตั้งนานแล้วไม่น่าสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมาได้นานขนาดนี้นะคะ ก็ให้กำลังใจตัวเองอีกครั้งนะคะถามว่ามันก็ยากแหละ แต่การที่เราสู้กับใจตัวเองนะมันเป็นอะไรที่สุดๆแล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันก็คิดได้ว่าดิฉันควรจะอยู่ต่อไป แล้วก็รักตัวเองมากๆเป็นกำลังใจให้ตัวเองมากๆและดิฉันก็จะพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่เจอปัญหาเข้ามาเหมือนดิฉันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันดิฉันก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ดิฉันเสมอมา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาติดตามใหม่แล้วก็มาให้กำลังใจใหม่ แล้วทุกคนก็ยังอยู่ support ความรู้สึกของดิฉันเสมอมาไม่เคย หายไปไหนนะคะเพราะว่ายอดติดตามยังเพิ่มขึ้นเสมอเรื่อยๆแล้วยอดติดตามเก่าก็ยังอยู่ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนค่ะสัญญาว่าจะมีความสุขให้มากขึ้นและสู้ต่อไปนะคะจะไม่ท้ออีกแล้วจะลุกขึ้นมาทำคลิปนะคะ บางคนถามว่าทำคลิปแนวนี้ทำไม มันเป็นช่องของดิฉันมันเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตส่วนตัวของดิฉันบางทีก็ สุขบ้างทุกข์บ้างไม่บ้างยังไงนะก็จะมาแชร์ให้ทุกคน ฟังส่วนใครที่มีปัญหามากมายเหมือนดิฉันเราก็จะเป็นกำลังใจสู้ไปพร้อมกันนะคะ ดิฉันเคยได้รับกำลังใจมากมายจากผู้คนรอบข้างนะคะซึ่ง เอาจริงๆถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเองแล้วนะคะกำลังใจกี่หมื่นกี่แสนกำลังใจที่ทุกคนให้มาเราจะมองไม่เห็นเลย เมื่อเราหันกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะ เราจะมองเห็นว่าทุกคนอยู่เคียงข้างเราเสมอไม่ว่าจะเป็น FC ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนทำงานนะคะตอนนี้ดิฉันก็ดีขึ้นมากนะคะกับการต่อสู้ต่อไปในชีวิตเพราะว่ามีทุกคนอยู่เคียงข้างนั่นเองก็สัญญาว่าจะ ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะทุกคน การที่อยู่เมืองไทยนั้นนะคะเงินเดือนค่อนข้างน้อยเงินเก็บก็จะค่อนข้างน้อยไปตามๆกัน เดี๋ยวเราจะมาดูนะช่วงมีนาเมษานะเราจะมีเงินเก็บเท่าไหร่จะเก็บเงินได้เท่าไหร่เราจะใช้จ่ายยังไงนะคะก็เดี๋ยวใครเงินเดือนน้อยๆก็จะมาแชร์กันนะคะเพราะว่าดิฉันก็ แต่ก็จะไม่กดดันตัวเองมากนะคะก็มีให้เหลือเก็บบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้กดดันตัวเองว่าต้องเก็บได้เยอะมากมาย
จัดการ บ่ได้ตำบักหุ่งเด้ตำบักพริก
แค่แบบว่าเก็บค่ารักษาพยาบาล ค่าอาหารเที่ยวบ้างเก็บบ้างอะไรนะคะทุกคนประมาณนี้
จ้ะซิมเบิ่ง ตอนหน้ากล้องเว้าม่วนม่วนเด้พี่น้อง โอ้ยผงชูรสได้นั่น
กับผงชูรสเนาะ
พูดนะโดนมีด ใส่โคก
มะกอก ผงชูรสใส่หน่อยนึง
ใส่แล้วใช่ไหม
แม่นติ หลักฐานกูมีเด้นี่ผงชูรสใส่หน่อยหนึงนี่ กูถ่ายไว้แล้วเรียบร้อย
ผงชูรสใส่หน่อยนึง
น้ำตาลยังไงไหม
น้ำตาลมันมีใส่ไปก้อนหนึ่งอะมันจะเป็นก้อนนี้เนี่ย
มันละลายไหมแล้วใช่ไหม
หอม ว่ามันกินห้องน้ำบ่เลย
กินปลาแดกก็อย่างนี้แหละปลาแดก เอ้า
ยายแตกอ่ะ ป้าพี่น้อง เลิศ น้องบวัน
ใช่
พอ
อันนี้คืออะไร
อันอย่างวะดักแด้30 บาทอันนี้
ว่าพี่เห็นไหมเอาอุ่นไหม
อันนั้นต้มซุปสลาย อันนี้อะไร ผักบุ้งนา เขาพูดอะไรของเขาคนอยู่หลังบ้าน
ไม่รู้
จิ้งหรีด
อยู่ไหน
ซากจิ้งหรีดวันนั้นน่ะ ฉันอุ่นก่อน
อืม โอ้ย ยามกูสิกินยามใดมาหลดลูกค้าแหม่